พวกกูไม่แก๊งหรอกพวกกูไม่ชอบสิงู กูชอบสิงู พวกกูไม่แก๊งหรอก เพลงอะไรไม่น่าดัก วันว่างๆดู TikTok อย่างเดียวเลย ไม่เอาขำอะไรกันวะเนี่ย นี่ชุดหรือผ้าห่มควายไม่รู้ ทำยังไงได้ยศเมืองเขาก็ต้องแต่งกันเนาะแม่เนาะ มันน่าเจ็บใจมันไม่น่าเจ็บใจชุดอย่างเดียวหรอกแม่มันน่าเจ็บใจตอนที่ผมได้ยศน้อยกว่าไอ้เมิร์ฟเนี่ยนะ มันสั่งอะไรผมก็ต้องทำมันนะเพราะว่ายศเราน้อยกว่า เป็นเจ้านายหน่อยโอ้โหข่มเราได้ข่มเราใหญ่เลยไม่เป็นไรแม่ถือว่าชาตินี้เราทำบุญมาน้อย เบิกตัว ท่านเสนาธิบดี เขายศใหญ่แล้วอ่ะ เครื่ององแต่งตัวก็ต้องเยอะกว่า
ยุคเอ่ยยุพราชพระผู้เก่งกาจดังปัด ชยาม พระผู้ยิ่งใหญ่ในแผ่นดิน ไม่มีใคร ติทิน
หยุด มึงจะร้องส้นตีนอะไรแล้วหรือเนี่ย ลิเกคณะอื่นเขาเล่นเที่ยงคืนปุ๊บเขาก็เลิกแล้วไอ้เหี้ยจะตีหนึ่งแล้วยังไม่เลิกเลย มึงเล่นเอาหรือซะแล้ว
ได้สองกะ
สองกะเลยเหรอค่าตัวสองต่อเหรองั้นเล่นต่อ
ท่านเสนาบดี
ว่ายังไงหรือ เพื่อนรัก ฮะ
ข้าไม่ใช่เพื่อนเจ้าอีกต่อไป ข้าคือกระผมที่บดี ไปซะ อย่าไม่ ฟันหน้าเหลืองเลยนะ
ไม่ต้องพูดอะไรพระบทมาก
เสนาบดีเจ้าเอ๋ย
เจ้าค่ะ
เรา รับคำสั่งขององค์ราชา
ขออนุญาตถามพระเจ้าค่ะ
ให้ตรวจตัวดูอาณาเขต ตอนนี้ เจ้าจง ครับ
ใครครับผมอ่ะมึงแล้วล่ะใส่รองเท้าลงไปด้วย
ตั้ งนานก็ไม่ให้
เมย์เขาบอกให้ใส่รองเท้าลงไปด้วย เร็วๆแม่ผู้มีพระคุณเขาคอยอยู่
ขอก็แต่ฉากสามก็ไม่ให้ ไม่ได้แดกกูหรอก
เดินไวๆเขาสิเขาคอย
ชอบรังแกค่ะ
เขาคอยอยู่น่ะ
ขอบคุณครับ
เฮ้ยห้องน้ำเริ่มว่างแล้วกูไปขี้ก่อนดีกว่า
นี่
เพิ่งจะว่าง
นี่นี่ นี่
อะไรอ่ะ
โดนกูฟันเขาแล้ว เล็กๆไม่ใหญ่ๆมึง
แล้วไอ้ป้ายางนอนมึงฟันยัง ที่มึงคุยในเฟซอะที่โชว์ให้กูดูอะ
ใครวะไม่รู้จักเลย
เปิ้ลไงเปิ้ลยางนอนอะ
อย่าให้กูรู้เรื่องอินนครปฐมนะ เสนา
พี่เบิร์ดครับผมรางวัลพี่เบิร์ดรางวัลครับผมรางวัล รางวัลเลย
ถอดได้ไหม
ไม่ได้ นี่มันยศของมึง จะถอดยังไงล่ะ
ตั้งนานก็ไม่ให้
ติดอีก ไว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 
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เอารางวัลรางวัลรางวัลครับ
ขอบพระคุณมากครับผม
ขอบคุณครับจากอ๋อขอบคุณพี่ปุ้ยครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณมากครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบพระคุณครับผม
แบงค์เก่า
โอ้ยขอบคุณมากเลยเก็บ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 
แบงค์เก่านี่แบงค์เก่ามีราคาเป็นมีมูลค่าเป็นพันนะเนี่ยแบงค์เก่าเนี่ย
จริงเหรอเนี่ย
แม่ผมปล่อย99
เฮ้ย เก็บไว้เป็นที่ระลึก
เสนา จงรับคำสั่งของข้าพเจ้า และปฏิบัติ ข้าพเจ้าได้รับคำสั่งจากเบื้องบนมาว่า
เดี๋ยวค่อยเล่นช่วยมัดก่อน
โอ้
เล่นไวๆครับเวทีวาววานมารอแล้ว
จะรีบเลิกไปไหน เฮ้ยมึงลิเกที่ไหนเนี่ยแต่งตัวเงี้ย ใส่รองเท้ากูไปด้วย
มีใครให้ก็ให้เขาเลยนะ
เฮ้ยรางวัลดีพรุ่งนี้กูเล่นกับอีวาวอีกคืนดีกว่า
อย่าเลย
ทำไมอ่ะ
เมื่อวานกูได้120